ชมสวนเกษตรพอเพียงแม่นกแลนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ เจอทั้งต้นพริกต้นถั่วค่ะ ปลูกเองนะคะ ประมาณว่าปลูกแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ประมาณว่าอะไรเกิดก็คือสิ่งนั้นล่ะค่ะ หามาปลูกก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นยาไทยนะคะตรงเนี้ยค่ะ ขอ <laughs> เนาะ ก็ดูชมสวนไปนะคะ มีคลิปขึ้นแล้วก็โอเคค่ะ อันนี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ผสมอยู่ในสวนนี้เลยค่ะ อันนี้ถ้าเป็นตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะคะ บ่อปลานี่ หน้าแล้งนะคะ ต้องบ่อปลาค่ะ ตรงนี้ก็ประมาณว่าฟักทอง ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะ รวมในสวนนี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนค่ะ เก็บกินเองตามสบาย ส่วนบ่อนี้ก็บ่อปลานะคะ บ่อปลา แล้งนี่ตรงนี้แหละค่ะสำคัญ รวมญาติก็ตรงนี้นะคะ ส่วนสวนนี้ก็ปลูกแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ค่ะ ขอจบแค่นี้